ทำช่อง YouTube แนวไหนดีกับแนวทางการเลือกช่องตามสิ่งที่เราถนัด ตามหัวข้อคลิปเลยครับ คลิปนี้พี่อาร์ตจะเอาสิ่งที่คนดูชอบกับสิ่งที่เราถนัด เอามา featuring กัน อยากรู้กันแล้วใช่ไหมแต่ก่อนอื่นหมุนโทรศัพท์ไปแนวตั้ง จิ้มปุ่มติดตามแล้วไปดูกันเลย ตอนนี้ทุกคนอยู่กับ Creator Way มีคนเคยบอกพี่อาร์ตว่าถ้าหาคนมาจ้างให้เราทำในสิ่งที่เราชอบ ถึงวันนั้นเราจะไม่ต้องทำงานตลอดชีวิต โอ้โห สุดยอดว่ะเหมือนกันนะครับ การทำช่อง YouTube ทำให้มีความสุขเว้ย สิ่งที่จะทำให้เรามีความสุขคือหาแนวทางที่เราถนัดหรือตัวตนของเราหรือสิ่งที่เราเป็นอยู่แล้ว เอามาทำเป็นช่อง หรือทำเป็นแนวทางเริ่มต้นทำช่องของเราได้เลยนะครับ เดี๋ยวพี่อาร์ตจะเล่าว่าอะไรบ้างในตลาดนะครับ ที่คนดูชอบแล้วเดี๋ยวเรามาลอง match กันดูเนาะว่าเราถนัดแบบไหน แนวทางที่หนึ่ง บล็อกเกอร์ บล็อกเกอร์คืออะไร บล็อกเกอร์คือการนำเสนอชีวิตตัวเองเว้ย อาจจะเป็นแกล้งแฟน เป็นแกล้งคุณพ่อ แกล้งคุณแม่ ไม่ได้ครับ <laughs> นั่นแหละครับ ก็คือการนำเสนอชีวิตตัวเองพาไปนู่นพาไปนี่นะครับ เยอะแยะมากมาย ยูทูบเบอร์หลายคนก็ดังมาจากช่องแบบนี้นะครับ ช่องแบบนี้ทำได้ยังไง สังเกตตัวเองเนาะ ถ้าตัวเองมีความอินดี้หรือความเป็นตัวเองเยอะ คนอื่นสนใจ หรือมีความโดดเด่น สังเกตง่ายๆนะครับ เราถูกพูดถึงบ่อยๆ เราถูกพูดถึงบ่อยๆมันจะมีสองแบบเนาะ แบบพูดถึงในสิ่งที่ดีกับแบบไม่ดีใช่ป่ะ แต่พี่อาร์ตรวมๆคือมีคนสนใจเรานั่นแหละเขาถึงพูดถึงเรา เนี่ยแหละครับทำบล็อกเกอร์ได้ อาจจะเป็นพาไปกิน พาไปเที่ยว พาไปดูนู่นดูนี่นะครับ ได้หมด แนวทางที่สอง how to how to คืออะไร คือแนวทางแบบช่องพูดจาประสาอาร์ต ยกตัวอย่าง ยกตัวอย่างช่องที่พี่อาร์ตทำอยู่เนาะ เป็นแนว how to การใช้ชีวิตในยุคดิจิตอล ใครจะรู้ว่าเราไปต่อ Wi-Fi ทำธุรกรรมทางการเงินที่อินเทอร์เน็ตสาธารณะ Wi-Fi ฟรีนะครับ เราอาจจะโดนแฮกเกอร์สวมรอยเข้ามาแล้วก็แฮกทั้งหมดไปก็ได้ อ่า ใช่ไหม หรือไม่ก็ใครอยากดู YouTube แบบปิดหน้าจอ ใครอยากกู้ Password Apple ไอ ดี ใครอยากกู้ห้องแชทไลน์ How to คือสิ่งที่ทำขึ้นมาเพื่อให้คนไป search ใน Google หรือ search ใน Search Engine เพื่อที่จะมาหาคลิปเรา เป็นวิธีการที่ดูแล้วมี step การทำ หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า ตั้งแต่ต้นจนจบแล้วแก้ปัญหาให้เขาได้ คลิป How to โอเคว่าถ้าใครถนัดการเล่าเรื่องแบบนี้เหมาะเลย แนวทางที่สาม เล่าเรื่อง เล่าเรื่องคืออะไร คือเราเชี่ยวชาญในบางเรื่อง หรือเราเชี่ยวชาญในการเล่าเรื่อง ยกตัวอย่างนะครับ ช่องเด็กก็จะเป็นเล่านิทานใช่ป่ะ หรือว่าถ้าช่องโตขึ้นมาหน่อยอาจจะเล่าเรื่องประวัติศาสตร์ ประวัติศาสตร์โลก สงครามโลกครั้งที่หนึ่ง หรือไปเล่าเรื่องเกี่ยวกับวัฒนธรรมจีน อะไรก็ได้นะครับที่เราถนัดหรือที่เราสนใจ ถ้าเราชอบเล่าเรื่องแล้วเป็นคนที่เล่าเรื่องแล้วมีคนชอบฟังอ่ะ เฮ้ยแนวทางนี้โอเคเลย ถ้าแทรกแอนิเมชันแทรกการ์ตูนหรือแทรกอะไรเข้ามาเพื่อไม่ให้น่าเบื่อด้วย ยิ่งเจ๋งเลย แนวทางที่สี่ game casting อันนี้กำลังมาแรงนะครับ e-sport ใช่ไหมแต่นี้มันไม่ใช่แนว e-sport เป็น game casting คือเราเล่นเกม อาจจะเล่นเองก็ได้ หรืออาจจะไม่ได้เล่นเองก็ได้ เล่นแล้วอัดเอาไว้ แล้วมานั่งพากย์หรือเล่นไปพากย์ไป game casting คือการพากย์เกมให้มันสนุก เกมเกมหนึ่งเว้ยเราไปนั่งดูบางคนเล่นอ่ะเล่นเงียบๆกับดูอีกบางคนเล่นเขาพากย์อ่ะแล้วสนุกอ่ะเสน่ห์ของ game casting คือการพากย์เกมให้สนุก หรือการพากย์เกมให้ตัวเองมีเสน่ห์แบบ อยากดูอ่ะอยากดูไอ้นี่มันพากย์อ่ะอยากดูมันเล่าเรื่องอ่ะดูแล้วฮาเราเครียดจากที่อื่นมาเรามาดูมันแล้วโอเคอย่างเงี้ย อันนี้คือแนวทางของ game casting ถ้าใครชอบไปลองกันดูได้เนาะ แนวทางที่ห้า เกมสตรีมมิ่ง อ้าวเมื่อกี้ก็เกมไปแล้ว แล้วยังจะมีเกมอีก เกมสตรีมมิ่งคือการเล่นเกมออนไลน์ เออโอเค เล่นเกมไปด้วย เปิดเพลงไปด้วย พากย์ไปด้วย ต้อนรับคนไปด้วยอ้อพี่อาร์ตบอกไปอย่างหนึ่ง เปิดเพลง ระวังนิดนึง เปิดเพลงตอนสตรีมมิ่ง ถ้าเป็นเพลงที่ติดลิขสิทธิ์ก็อาจจะโดนลบคลิปได้เนาะ ลองหาเพลงที่ไม่ติดลิขสิทธิ์หรือไม่ก็ใช้วิธีการเทคนิคอะไรก็ได้ตัดต่อให้มันโอเคอ่ะ โดยที่ไม่ติดเพลงมาตอนเอาลง YouTube ก็ได้ เพราะฉะนั้นเกมสตรีมมิ่งคือการเล่นเกมไป entertain คนดูไป นอกจากจะได้เงินจากค่าโฆษณาตอนแฟนๆ หรือว่าคนดูกลับมาดูย้อนหลังแล้ว ในระหว่างที่เล่นนะครับ มันถ้าเกิดเป็นแพลตฟอร์มอื่นที่ไม่ใช่ YouTube ไม่รู้ YouTube มีหรือยังนะ ถ้าใครรู้บอกพี่อาร์ตด้วย ถ้าเป็นแพลตฟอร์มอื่นนะครับ เขาจะมีการให้ดาวให้ของขวัญพวกเนี้ย มันเอาพวกเนี้ยไปแปลงกลับมาเป็นเงิน คือเป็นเป็นรายได้เล็กๆน้อยๆให้สตรีมมิ่งได้ด้วยเนาะ โอเคว่า แนวทางที่หก ข่าวหรือการอัปเดต ข่าวหรือการอัปเดตคืออะไร คือช่องที่นำเสนอข่าวหรือว่าอัปเดตความเคลื่อนไหว แนวทางนี้คือแนวทางที่พี่อาร์ตเรียกว่าแนวทาง short term คือคลิปอ่ะมันจะอยู่ได้ไม่นานเว้ย เราต้องลงบ่อยๆ แต่สิ่งที่เรียกคนดูคือคนเขาจะเข้ามาติดตามเราบ่อย ยกตัวอย่างนะครับ แนวทางการเคลื่อนไหวของเกม เกมอะไร เกมอ่ะสมมติ พี เอส พี อี เอส สองพันยี่สิบ สองพันยี่สิบเอ็ด คือเกมฟุตบอล มีอะไรอัปเดตบ้าง เรามีการสุ่มนักเตะอะไร หรือความเคลื่อนไหวของวงการบันเทิง ความเคลื่อนไหวของวงการศึกษา วงการอะไรก็แล้วแต่ที่คนสนใจแล้วเราสนใจด้วย เอามาอัปเดต เป็นคลิปสั้นๆ ห้านาที สามนาที ประมาณนี้นะครับ แต่ลงทุกวัน คลิปประเภทนี้อยู่ได้ไม่นาน แต่คนดูคนติดตามเยอะมาก เพราะนั้นคนที่มีความขยันหรือว่ามีความชอบในการอัปเดตข่าวสารนะครับ ชอบรู้เรื่องชาวบ้านไม่ใช่ ชอบศึกษาเรื่องคนอื่น หรือว่าศึกษาเรื่องที่เราสนใจนะครับ แล้วมาอัปเดต คือส่วนใหญ่เราทำเป็นเพจทำเป็นข้อความใช่ไหมเราทำเป็นคลิปก็ได้เนาะแล้วแนวทางเนี้ย ช่องบูมบูมเยอะมากเว้ย แนวทางที่เจ็ด จัดอันดับ คลิปประเภทจัดอันดับคืออะไร ลองสังเกตนะบางคลิปมันจะบอกสิบสิ่งมหัศจรรย์บนโลก เจ็ดสถานที่ที่เราต้องไปก่อนตาย สิบเกมที่เล่นแล้วมีโอกาสฆ่าตัวตายสูง ประมาณเนี้ย คือการจัดอันดับในสิ่งที่ตลาดกำลังสนใจ ไม่จำเป็นว่าไอ้สิ่งที่เราไปจัดอันดับเราต้องมีความรู้หรือเป็นกูรู คือเป็นแนวทางในการหาข้อมูลเว้ยจากหลาย ๆ แหล่งอ่ะแล้วมาจัดอันดับ เพื่อเป็นแนวทางในการตัดสินใจ หรือเป็นข้อมูลสำหรับคนดูอีกทีหนึ่งคือแนวทางเนี้ยเคยมีคนทำมานานแล้วเว้ยบางช่องก็ปังไปเลย ถ้าใครชอบแนวนี้พี่อาร์แนะนำและทั้งหมดคือ เจ็ด แนวทางนะครับ ที่เอามาทำช่อง YouTube แล้วทำให้มีชื่อเสียงโด่งดัง มีคนดูติดตามเยอะนะครับ ลองดูนะครับว่าเราถนัดแนวไหน ลุยไปเลยนะครับ ได้ไม่ได้เดี๋ยวคนดูบอกเราเอง ใครสงสัยตรงไหนหรือใครอยากแนะนำให้พี่อาร์ตทำคลิปแนวไหนนะครับ คอมเมนต์บอกพี่อาร์ตด้านล่างได้เลยนะครับ ขอคนละหนึ่งไลค์หนึ่งแชร์ เป็นกำลังใจให้คนทำคลิปด้วยนะครับ แล้วเจอกัน บ๊ายบาย